ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยจัดอบรมโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง STC เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 ภายในโรงเรียนบ้านบ่อผุด พันตำรวจตรีวินิตบุญชิต สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย ได้จัดการอบรมโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง STC นักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 300 คน เพื่อขยายเครือข่ายไปยังสถานศึกษา ซึ่งนักเรียนที่เข้ารับการอบรม จะได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว ในการสร้างความเข้าใจที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะร่วมกันดูแลนักท่องเที่ยว และการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการต้อนรับให้กับนักท่องเที่ยว การจัดอบรมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ให้จัดทำโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง STC ซึ่งเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมกันสร้างเครือข่าย ในการขับเคลื่อนนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาล สร้างความเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่การท่องเที่ยวในพื้นที่ อีกทั้งเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจในแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ ข้อมูลท้องถิ่น การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในกรณีประสบเหตุ ในการดำเนินโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง STC ได้มีการฝึกอบรมในภาคประชาชน และพนักงานร้านสะดวกซื้อในชุมชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังการเป็นเจ้าบ้านที่ดี สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน